ภาพล่าสุดคนางค์ ดำรงหัตถ์ก่อนเจอรักแท้อัครราชทูต คนางค์ ดำรงหัตถ์เกิดพศ สองพันห้าร้อยสอง เป็นนักแสดงชาวไทย เริ่มมีผลงานในวงการบันเทิงเมื่อพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนางค์ ดำรงหัตถ์เข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เริ่มแสดงละครเรื่องแรกบ้านโลกี คู่กับนิรุตศิริจันยา ต่อด้วยนี่รักคู่กับสมภพเบญจาธิกุลเป็นต้น นอกจากการแสดงละครแล้ว เธอยังได้รับโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่องปลาร้าหอม โดยแสดงคู่กับสรพงษ์ชาตรี ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เธอได้รับเกิดเรื่องไม่คาดฝัน กำลังถ่ายทำละครเรื่องเขมรินทร์อินทิรา เธอโดนสกัดดาวรุ่งด้วยการถูกไฟที่หน้า จนใบหน้าเปลี่ยนไป ในฉากหน้าเตาผิง คู่กับพิสารอัครเสรณี คนางค์ถึงกับเนื้อที่หูผิดรูป ผมหงิกทั้งหัว จนกระทั่งหลบลี้หนีหน้าไม่มั่นใจในการแสดงอีกเลย หลังจากนั้นกลับมาเล่นอีก สองถึงสาม เรื่อง โดยเป็นตัวรอง เช่น ระเบียงรัก เดือนครึ่งดวง เป็นต้น ปัจจุบันเธอยังคงรับงานแสดงอยู่เรื่อยๆ ผลงานส่วนใหญ่เธอเล่นกับทางช่องหลากสี และผลงานล่าสุดคือเรื่อง เรือนพยอม รับบทเป็นคุณย่ามะลิ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ และปัจจุบันนั้นเธอสมรสกับมาตยวงศ์อมาตยกุล อดีตอัครราชทูต ที่ปรึกษาฝ่ายพาณิชย์ประจำกรุงย่างกุ้งประเทศพม่า มีบุตรชายชื่อองค์อนันต์อมาตยกุล ชีวิตในวงการบันเทิงสำหรับคนนอกนั้น ดูเหมือนจะเป็นเส้นทางสวยหรูที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทำงานง่ายได้ตังค์มาก ถ่ายหนังถ่ายละครพักเดียวก็มีตังค์มากมาย พอมีกลายเป็นคนดังมีชื่อเสียง และมักจะได้รับสิทธิพิเศษอีกมากมาย แต่ว่าใครจะรู้ว่ากว่าจะได้เป็นดาวประดับวงการบันเทิงนั้น จะต้องผ่านการแข่งขันอย่างยากแค่ไหน อาจจะต้องอดหลับอดนอน ซ้อมบท แล้วก็มาด้วยสุขภาพหรืออุปสรรคในการถ่ายทำ ซึ่งมีหลายคนมีเมื่อผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ ก็กลายเป็นดาวจรัสฟ้า แต่ว่าก็มีคนไม่ใช่น้อยที่เจอเรื่องหนัก จนต้องหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงเลยทีเดียว ซึ่งหนึ่งในดวงดาวผู้โชคไม่ดีนั้นก็คือคนางค์ ดำรงหัตถ์ซึ่งเจ้าตัวยังไม่คิดทิ้งวงการ และยังคงรับงานแสดงอยู่เรื่อย ถ้ามีบทบาทที่เจ้าตัวคิดว่าเหมาะสมกับตนเอง และสามารถเล่นบทนั้นๆได้